สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับแก้วอีกครั้ง ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะผ่านไปแล้ว วันนี้แก้วเลยอยากพาทุกคนมาสรุปกันว่า ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเกม Clash of Clans ที่เรารักกันนี้ มีการอัปเดตใหญ่อะไรบ้าง ขอบคุณข้อมูลจากวิกิ Clash of Clans สำหรับประวัติเวอร์ชั่นที่ครบถ้วนมากครับ ปีนี้เกมของเราแบ่งอัปเดตใหญ่ออกเป็น ห้า ครั้งด้วยกัน ได้แก่เดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม มิถุนายน ตุลาคม และพฤศจิกายน เอาล่ะ แก้วจะพาไปดูแต่ละอัปเดตว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลย อัปเดตครั้งที่หนึ่ง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า อัปเดตแรกของปีมาในธีมปรับแต่ง เริ่มจากหอคอยสารพัดเครื่องมือตัวใหม่ ที่รวมปืนใหญ่กับหอคอยพัสดุที่ปรับแต่งเข้าด้วยกัน สลับโหมดได้ตามใจชอบ จะใช้ปืนใหญ่หรือหอคอยพัสดุก็ได้ ถัดมาคือเครื่องจักรใหม่ เครื่องยิงกองกำลัง ที่จะยิงฐานออกไปหากลุ่มทหาร ตอนนี้ยังมีคนใช้กันอยู่เยอะ ช่วยเพิ่มโอกาส สามดาวได้ดีทีเดียว แล้วก็มีผู้ช่วยคนที่สาม คุณยายนักแปรธาตุที่แปลงทรัพยากรข้ามชนิดได้ แก้วใช้บ่อยมากๆเลย เวลาทรัพยากรไม่สมดุล ตัวช่วยนี้ work มาก แต่ข้อเสียคือต้องใช้เพชรอัปเกรดในราคาแพงหน่อย เจ้าชายก็ได้อุปกรณ์ใหม่ กางเกงเหล็กกล้า กดท่าไม่ตายแล้วจะมีโล่บล็อกพลังโจมตี ทำให้อึดขึ้นมาก อัปเดตนี้ยังทำให้อัปเกรดกำแพงง่ายขึ้นด้วย เลือกกำแพงเลี้ยวเดียวกันทีเดียวเท่าไหร่ก็ได้ ประหยัดเวลาไปเยอะเลย แล้วก็สิ่งที่หลายคนรอคอย คืออัปเดตนี้เปิดให้ลบสิ่งกีดขวาง โดยไม่ต้องใช้ช่างก่อสร้างแล้ว สุดยอดมากครับ ยังไม่พอผู้เล่นตั้งค่าฐานแคนสำหรับความท้าทายชั้นมิตรและหลีกตำนานได้ฟรี สะดวกมากโดยเฉพาะแก้วที่ต้อง test แบบบ้านบ่อยๆ อยากเปลี่ยนฐานแคนเป็นตัวไหนก็ทำได้เลย ไม่ต้องขอจากเพื่อนในแคน อัปเดตนี้ยังมีการ nerf อุปกรณ์ meta ครั้งใหญ่ด้วย ทั้งรองเท้าบูทแผ่นดินไหว ลูกไฟ รองเท้าบูทไฟฟ้า และน้ำยาล่องหน อัปเดตนี้มีฟีเจอร์ไหนที่ทุกคนชอบที่สุดครับ แก้วว่าการลบสิ่งกีดขวางโดยไม่ต้องใช้ช่างก่อสร้างเนี่ย เปลี่ยนชีวิตเลย เอาล่ะ ไปดูอัปเดตครั้งที่สองกันต่อเลย อัปเดตครั้งที่สอง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า อัปเดตนี้มาในธีม Clash Anytime Clash เมื่อไหร่ก็ได้ และนี่คืออัปเดตที่เปลี่ยนเกม Clash of Clans ไปเลย พอลบเวลาฝึกฐานออกไปทั้งหมด ผู้เล่นออกไปปล้นได้เมื่อไหร่ก็ได้แบบไม่จำกัด ยกเว้นลีกตำนานที่ยังตีได้แค่วันละแปดครั้ง ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว จะให้มานั่งรอเวลาฝึกทหารก็คงไม่เข้าท่าจริงๆ หน้าตาสูตรจัดทหารก็ถูกออกแบบใหม่ สร้างสูตรง่ายขึ้นมาก แค่ลากวางก็เสร็จ มาพร้อมสัตว์เลี้ยงบ้าน สิบเจ็ด ตัวใหม่ฮาชิลซึ่งกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนใช้มาจนถึงตอนนี้จับคู่กับปู่ได้เข้ากันมาก มีฐานใหม่เดี๋ยวนะเรียกว่าฐานได้เหรอก็คือเตาหลอมมันจะอยู่เฉยๆแล้วเสกลูกไฟจิ๋วออกมาโจมตีตอนออกมาแก้วเห่อมากเล่นตามคนอื่นกับสูตรลูกไฟแต่ก็ทำสามดาวยากเหมือนกันนะ เจ้าชายได้อุปกรณ์ใหม่อีกแล้วดัมเบลเลก้าลงเจ้าชายแล้วจะยิงหมัดออกไปอย่างเร็วแก้วพบว่าเล่นค่อนข้างยากเลย มีความสำเร็จใหม่สี่อันให้ทำเพื่อรับเพชรฟรีด้วย แน่นอนว่าเมื่อตีได้ไม่จำกัดหลายคนคิดว่ากดโจมตีกดออกกดโจมตีถ้าแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็น่าจะได้แต่ทีมงานแก้ทางแล้วถ้าออกจากเกมต้องรอการโจมตีให้เสร็จก่อนถึงจะตีครั้งต่อไปได้ หลังจากลบเวลาฝึกทหารทุกคนเล่นบ่อยขึ้นไหมครับแก้วนี่เล่นบ่อยขึ้นมากเลย ไปอัปเดตครั้งที่สามกันต่อเลย อัปเดตครั้งที่สาม สิบหกมิถุนายนสองพันยี่สิบห้า อัปเดตนี้มาในทีมมาเริ่มคราฟกัน เปิดตัวสถานีประดิษฐ์ที่มีอาวุธชั่วคราวให้เลือกใช้ได้แก่หอคอยขอเกียวที่เกี่ยวฐานเข้ามาสตันเครื่องพ่นไฟรอบทิศที่พ่นไฟหมุนรอบตัวไม่หยุดและปืนคบบนแหลกที่ยิงหินยักษ์กระดอนใส่ทหาร ตอนมันออกมาหลายคนยังลังเลว่าจะอัปเกรดดีไหมเพราะมันมีเวลาจำกัดพอหมดเวลาอาวุธก็หายไปแก้วชอบหอคอยของเกียวมากมันป้องกันได้ดีจริงๆมีน้ำยาบล็อกน้ำแข็งใหม่ด้วยลงสถานแล้วจะหยุดนิ่งโดยพลังโจมตีน้อยลงมาก ตำราสูตรจัดทหารก็มาใหม่ทีมงานนำเสนอสูตรแปลกๆแต่แก้วพบว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่ มีการเปลี่ยนการทำงานของคัมภีร์มตะให้ทำงานแบบเดียวกับคัมภีร์เยียวยาทำให้สูตรเรือเหาะเล่นยากขึ้นแก้วว่ามันก็ดีนะ อัปเดตนี้มีการทดสอบ Global Pricing ที่ปรับราคาลงในเกมแต่ผู้เล่นไทยหลายคนไม่พอใจเพราะตัวเองไม่ได้ลดราคาแก้วเองก็ไม่รู้ว่าเขาใช้หลักการไหน ไอดีหลักของแก้วก็ไม่ได้ลดราคาเหมือนกันตรงนี้แก้วมองว่าควรปรับให้เท่าเทียมกันหมด เพิ่มสงครามชั้นมิตรสองต่อสองและสามต่อสามเข้ามาด้วยถือว่าดีมากครับ อาวุธชั่วคราวจากสถานีประดิษฐ์ทุกคนอัปเกรดกันไหมหรือข้ามไปเลย ไปดูอัปเดตครั้งที่สี่กันต่อเลย อัปเดตครั้งที่สี่ หกตุลาคมสองพันยี่สิบห้าอัปเดตนี้มาในทีมมาเริ่มจัดอันดับกันเรียกได้ว่า Clash of Clans เปลี่ยนโฉมการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยแบ่งโหมดการต่อสู้ออกเป็นสองโหมดโหมดแรกคือโหมดฟาร์มผู้เล่นทุกคนรวมถึงผู้เล่นลีกตำนานสามารถออกไปปล้นได้ไม่จำกัดแล้วได้ใจผู้เล่นลีกตำนานไปเต็มๆหลังจากที่ต้องทนกับการตีได้แค่วันละแปดครั้งมานาน จะทำอีเวนต์ก็ไม่ได้จะช่วยแคนก็ไม่ได้ โหมดที่สองคือโหมดจัดอันดับผู้เล่นสมัครเข้าร่วมแข่งขันในลีกได้มีการเลื่อนชั้นมีการตกชั้นและลีกมีผลต่อโบนัสดาวด้วยเออใช่เขาแจกแร่ดาวในโบนัสดาวแล้วนะถือว่าท้าทายฝีมือพอสมควร โล่ป้องกันก็ถูกออกแบบใหม่จะได้รับเมื่อโดนปล้นทรัพยากร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และได้โล่นาน แปด ชั่วโมง ตอนนี้กดปุ่มแก้แค้นได้จริงๆแล้วด้วย มีการลบเลเวลบนหลังคาบ้าน สิบสองถึงสิบห้า ออก ออกแบบกับดักสปริงใหม่ ดิกกี้ stun ทุกเป้าหมายน่าใช้มากขึ้น และมีการลดเวลาและค่าอัปเกรดลงหลายบ้าน รวมถึงย้ายเลเวลผู้กล้า สิบห้า เลเวลจากบ้าน สิบห้า ไปบ้าน สิบสี่ เพื่ออัปเกรด ห้า เลเวลของคิง ควีน และปู่ได้ลื่นไหลขึ้น ทุกคนเล่นโหมดจัดอันดับกันบ้างไหม อยู่ลีกไหนกันบ้าง ไปดูอัปเดตสุดท้ายของปีกันเลย อัปเดตครั้งที่ ห้า สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า อัปเดตสุดท้ายของปีมาในธีม เปิดตัวบ้าน สิบแปด บ้าน สิบแปด มาพร้อมธีมฝนดาวตก มีการปูเส้นทางด้วยวิดีโอและอีเวนต์ในเกมเป็นอย่างดี บ้าน สิบแปด ไม่มีอาวุธบนหลังคาแล้ว แต่จะมีผู้พิทักษ์เข้ามาป้องกันหมู่บ้านแทน เลือกได้สองแบบคือปืนฉมวกที่โจมตีระยะไกล และโจมทุบที่โจมตีระยะใกล้ แก้วมองว่าบ้าน สิบแปด ค่อนข้างสมดุลเลย ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป มีโกเลมฝนดาวตกเป็นฐานประจำบ้าน สิบแปด ตอนนี้ฮิตมาก อาคมใหม่ อาคมรูปสลักหิน หรือยาเสา ช่วยดึงความสนใจของอาวุธได้ดี อาวุธประจำบ้าน สิบแปด คือหอคอยแก้แค้น ที่จะโหดขึ้นเมื่อสิ่งก่อสร้างถูกทำลายถึงกำหนด กลายเป็นอาวุธที่แก้วมองเป็นอย่างแรกว่าอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ลึกแก้วนี่ปาดเหงื่อเลย มีการรวมหอคอยพ่อมด สองป้อมเป็นหอคอยซูเปอร์พ่อมดด้วย สถานีประดิษฐ์เฟสสองก็มาแล้ว มีอาวุธไปสามชิ้นได้แก่ ลำแสงศาสตร์ที่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ ระฆังผู้กล้าที่บูผู้กล้าให้อึดและโหดขึ้น และรังระเบิดที่ปล่อยระเบิดออกมาไม่หยุด เปิดตัวร้านค้าแฟนซีที่มอบของถาวรทดแทนการอัปเกรดอาวุธชั่วคราว โดยใช้หินวิบวับ มีทั้งเอฟเฟกต์ชาร์จและอนุสรณ์การประดิษฐ์ และ skin ช่างก่อสร้างฝนดาวตก เพิ่มพื้นหลังในหน้าเลือก skin ผู้กล้าในเมืองกลางคืน ว่าแต่เมื่อไหร่จะอัปเดตเมืองกลางคืนจริงๆ สักทีนะ บ้าน สิบแปด ทุกคนรู้สึกว่ายากหรือง่ายกว่าบ้าน สิบเจ็ด ครับ สรุปปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่เกม Clash of Clans พัฒนาไปเยอะมากครับ มีการปรับปรุงให้ผู้เล่นอยู่ในเกมนานขึ้น เล่นได้ง่ายขึ้น ลดเวลาและค่าอัปเกรดเพื่อช่วยให้ไปถึงบ้านสูงสุดได้เร็วขึ้น ส่วนตัวแก้วมองว่าปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีมากของเกม Clash of Clans มีการเปลี่ยนแปลงที่แก้วชอบหลายอย่าง ตั้งแต่การลดเวลาฝึกทหาร ลีกตำนานตีได้ไม่จำกัด และการอัปเดตบ้าน สิบแปด และทุกคนคิดยังไงกับเกม Clash of Clans ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มันดีไม่ดียังไง ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หวังว่าปีหน้าเราจะได้เห็นอัปเดตเจ๋งๆแบบนี้อีก และหวังว่าจะมีการอัปเดตเมืองกลางคืนและเมืองหลวงแคนด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ